สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเราสถุลไฟท์เตอร์กับ Vanguard V-Fight
จริงๆวันนี้จะลงคลิปจีนะแต่ว่ามีอาถรรพ์ไง
อัดไป 3 รอบไม่ได้ลงสคริปต์เลย
มีอาถรรพ์ไงเกม จีไม่แบบ
อัดไว้ตั้งหลายเทค
ถ้าอยากดู ถ้าอยากดูก็โดนหนึ่งกันมา
<laughs> วันนี้นะคังเยโร่กับแกนบูนะคู่เดิม
เรื่องจั่ว อันนี้แบบล้างตาครับ ไรจั่วผ่าน
ไม่อะไร
โอ้ ฟังคังเย
ทำอะไร
ไลเป็นเกียร์รัน
ดีกว่า
พี่หลัง
ครับผม
ไม่เป็นเกียร์อะไรเฮ้ย
ทำอะไรมองไม่เห็นเลยตาบอดตอนนี้นิดเน่า
ตีเลย 8,000
อาถรรพ์กลับมาแล้ว
8,000
เลียตีหรือแวนตี
แวนตี
แมนดิ
มีเลียไหมมองไม่เห็น
ไม่มี
ไม่มี
คนตาบอดเล่นกับอาการเงี้ย
คนตาบอดอี
<laughs> เออเข้า
ไม่มี
ได้ฮิวเชื่อไหม ฮิว
ฮิว
<laughs> ฮิว จริงด้วยฟาเวน
อ่ะก็ส่องเด็กไว้แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับเตรียมทุกดอกบอกเพื่อนกัน
ไม่กูพูดมันไม่จริงเนี่ย ได้สกิลโรเมโอบาส อ๋อบาสไม่ได้เอา
เป็นเหี้ยอะไร
พลาดไม่ได้ ยิงอะไร
คียัด โม โมสามขึ้นมือหนึ่ง ขึ้นเป็น คนนี้9,000แวน
เข้าเลย
คีนะเกียร์สอง
โอ้โห
ไงดี
ของจริงอยู่ฝั่งนู้น
ชอบขู่ ขู่ไว้ผ่านแล้วผ่านไอ้น้องผ่านแล้วไอ้น้อง
เบอร์เซิร์
จวน
เบอร์โซก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะ
คอ หมื่นแวน นี้แวนตี
ซัด ซัดหน้าพี่มาหน่อย
<laughs> เขาคำจา
วอเตอร์ฟอล
ตบหน้าพี่
พี่หลามเช็คได้วอเตอร์ฟอล
ตบหน้าพี่หน่อย งั้นผมเช็คในฮิวนะเช็คในเกณฑ์หนึ่ง
จอกจริงๆหมื่นแวนหมื่นแวน
หมื่นแวน
อ๋อยังไม่ ขาด19,000
<laughs> ทีหลังเราเขาบอกจบเทิร์นก่อนนะครับ
ผ่านยังครับผ่านยัง
เออ
เชิญจั่ว จั่วละคีนะจั่วละคีนะกูเล่นโอเทควัน สกิลแวน
กี่แวน เข้ม
โมได้ฮิวนะโมได้ฮิวนะ
<laughs>
กูเป็นเที่ยเป็นรักกู ชุบนะ ชุบนะ
โอ้เล่นแต่ท่านี้ครับโอ้
สม พูดมากกว่ามึงเงียบปากไป จั่วได้ฮิวไงน้อง
ตั้งแต่สเกลอะครับจอกจริง
สิบ สิบสอง 12แวน12แวน12 12
เออเข้ามา
คีนะ เกียร์สองเกียร์สอง
เออ
โอ้เช็คโง่ๆอย่างนี้เลิกเล่นนะครับ
ขีพลัง
สี่ หกรับไหม
เท่าไหร่
36
โอ้โห
แรงนะแรงนะแรงแรง
ขอ 20,000
ไม่เท่ว่ะต้องแบบนี้ อืม
อ่าให้30,000
ผ่านเลยน้อง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
15,000กับ
เฮ้ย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 
โอ้ทำแบบนี้คนตาบอดไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะเป็นบาปติดตัวไอ้น้อง
ไอพี่เดี๋ยวมึงโดน
เออ ไลท์
ไซตัวโง่ๆหนึ่งตัว
ฟอร์ดเวท โซวา
คำนวณ
เปิดเจ็ด
คำนวณคำนวณ
หาเบสมาร์
หาทำไมวะ
เปิดไปครึ่งเด็กยังไม่เจอ
อยู่ไหนวะ
ครึ่งเด็กยังไม่เจอ
คำนวณแป๊บนึงนะตึงๆชึบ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 ในหัวนี่อื้อหือ
อ่ะ แก้สถานการณ์เป็นเกียร์สามโซวาเปิดเจ็ด คอเกียร์สามหนึ่งตัว
โอ้พอไม่เห็นกล้องนี่รู้สึกต่อสู้
โตหมดอีก
รู้สึกเล่นลำบากว่ะ รู้สึกแบบคำนวณสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้บอร์ดมีเลียไหม
มีเดีย2ใบเกรด3กับเกรด1เกรด1อยู่หลังแวน
แล้วแวนยืน เป็นตัวอะไร
แวนยืนเป็นตัวเสิร์ชเบดมาสเตอร์ เกรด3
ก็คอเกียร์สอง
เอ้าไม่เอา VL มาเล่นเหรอ
อืม ไม่อยากเล่นแบบนี้
เอามาทำไม อ่ะ13เนี่ย อันนี้เลียตี
แวนตีเท่าไหร่
อันนี้ใช้เทปไปบวก5,000 18 28บวก8 36
แวนตี36ตีฮิตลุกไหม
ไม่มีลุก
ไม่รู้
ไม่ใช่ OVL ใช่ไหมมองไม่เห็นกาด
ใช่ ไม่ใช่
โอ้
OVL
ยหนูเย้
<laughs> กูตาบอดไอ้เหี้ยกูตาบอด กาด5,000กาด5,000
อ่ะ
อ่ะแวนตี36
ซับหน้าพี่มันเนาะ
<laughs>
เฮ้ยมาแล้ว
ขี้
เฮ้ยมาแล้วเช็คได้เกรด1กับเบดมาสเตอร์
เอ้ากูรู้แต่ขี้
ยำเดียว
ลำเดียว
ขี้พาแวน
โอ้ย
เนี่ยขี้ เราขี้อยู่นี่
เออหายละ
นิ่งเลย
จั่วได้คอมพิวทัศน์อีกดิกูเก่งไง ไม่จั่วไม่ได้หรอครับน้อง
ไลท์บัสเคิร์ก
ๆ <laughs> จั่วไม่ได้
ไลบัสคือไอ้เหี้ยตึงเลย
ไลท์สเกลดากอน
ไลท์ตะเกา
ตึงไหมตึง
ตึงหน้ามึงไงเฮีย
<laughs> โหดร้าย
เป็นเฮียอะไร
ตั้งใจเล่นนะครับหมาน้อย
ตั้งใจพ่อ
ตั้งใจหน่อยครับหมาน้อยเดี๋ยวก็แพ้
ตั้งใจพ่อมึง
เดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็แพ้ดูทรงเดี๋ยวก็แพ้
เป็นเฮียอะไร
เล่นตึงๆหน่อยครับ
เหมือนพวกมึงมีปัญหาเหมือนพวกมึงชอบมีปัญหากันอ่ะ
พอ
เล่นให้ดีดีหมาน้อย
เกียวไอ้น้อง เออเออ
skill อะไรปัญญาอ่อนเอ๊ะรอบแรกมึงเอาเข้า soul ไม่ใช่เหรอ skill นะ
เออ อะไรเข้าโซอะไร
ไอ้ skill <laughs> เห็นคิดใน soul ปะ
ลง
อ๋อ
ก็เข้าโซไปแล้วไง
อ๋อโอเค
อะไรอะไรอะไรจำผิดละกูจำผิดละกู
ไม่หมายถึงไอ้ skill ตัวนี้จำได้รอบแรกอะมึงไม่ได้ทิ้งแต่มึงเอาเข้า soul ไป
บาสไปแล้วยัดโซไปแล้วทำหมดแล้ว
อ๋อทำแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค
ทำหมดแล้วทำหมดแล้วทำหมดแล้ว
<laughs>
โมสอง
สามใบ PG ไปสองใบเลยปะ
เอาพีจีขึ้นอ่ะ พีจีขึ้นด้วย ขึ้นกับเหี้ย โง่อย่างกู ไม่ใช่คุณแจ็คนี่หว่าลืมไป เอาเกียร์ศูนย์
ต้องเอา PG ขึ้นแต่ก็แพ้ไม่มี PG ใช้ไงเธอหน้า
ใช้หน้ามันแทนได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะตึงเขาพูดได้ตึงจริง เดี๋ยวเรา
เด็กเกียน
เดี๋ยวเราตอนลงแพ้นะเป็นยังไง
เกียร์เขาพี่แจ็คมาเทคแวนบ้านหนึ่งโมสี่โมได้ขี้อีกกูรู้สึกถ้าไม่ได้โมได้ขี้นี่จะตายให้ได้
โอ้เหี้ย
เอ๊ะไม่เจอ
โมโกงใช่ไหม
ชุบไงดี
ชุบ PG สองตัวเลยมากชุบแล้วสเกล
พูดว่าอะไรไงเขาพูดว่าอะไรพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ชุบ PG สองใบ
ขอแป๊บนึงนะขอคำนวณแป๊บนึงนะคำนวณไงไอ้น้อง อืมสเกลยืนสองเลนได้ไหมเท่ดีนะ แต่ว่ากูอยากกันมือหนาไงมือหนาหรือว่าสเกลยืนสอง
มือหนาเด็กหมด
เออว่ะ ฉลาดนี่คุณแจ็คขอทับ
คิดได้เยอะนะวันหลังคิดเยอะๆวันหลังคิดเยอะๆนะ
10 13พี่หลามมีกี่แดม
สองเดียม
มีมือกี่ใบ
เจ็ดใบ
ดูแลดีๆนะมือ
<laughs>
สเกลสองตัวบวกไป26ชุบสเกลทำเหี้ยอะไรชุบเรือผีดิ
เออ คิดเยอะๆดิวะคิดเยอะๆดิ
เออ ไม่ใช่คุณแจ็คนี่ไม่ใช่คุณแจ็คนี่
เขาตีไปเขาตีไปเขาก็ตีไปเขาก็ปล่อยมึงคิดเยอะๆดิวะสองแดมเขาจะการมึงทำไมวะ
เออเออใช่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 10
เขาก็ปล่อย
ล่อมือดีกว่าเนาะใช่ไหมแล้ว
แต่ถ้ามึงใช้เรือผีเด็กมึงก็จะหมดไงมึงทำยังไงมึงก็แพ้เว้ย
เออไอ้นี่มีปัญหากับกู
เล่นยังไงมันก็แพ้เว้ย
13วัน
คือมึงใช้สเกลเขาก็ปล่อยไงแต่มึงแค่เลือกผีมึงก็เด็กเอาไง
ครับ
เออว่ะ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 
เขาก็แค่ปล่อยกับเด็กเอาอะคิดเอาอะเออคิดเยอะๆนี่
เออว่ะ13วันเฮ้ย22วัน22วัน
คีย์เดียวเข้ามา
คีนะ
มันก็เช็คบอร์ดไงเฮ้ยเอาว่ะฮิวว่ะเฮ้ย
ฮิวพลังข้างไหนดีพลังข้างนี้
อ่า
เช็คคีแวนพลังข้างนี้ ไอ้น้อง
อยู่พลังเลย
ฮิว ฮิวมาฮิวกลับไม่โกงจอกจริงๆเห็นไหมเขาก็ปล่อยไงชุบทำไมสเกล
เออใช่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 
อะถ้ามึงเอาเรือผีมันก็ได้มือแล้วเว้ยแต่มันก็จะเด็กหมดไงมันก็แพ้อยู่ดีอะ
งั้นกูเปลี่ยนงั้นกูเปลี่ยนเป็นผีได้ไหม
ได้ครับไม่ได้ครับ
ผีสองตัว
มึงได้เช็คแล้วครับมึงโดนทิกแล้วครับ
นี่พลังให้เมื่อกี้พลังให้ข้างนี้หมดเลยไหม
ใช่สองข้างไอ้สองใบเลยให้ข้างนี้
14 28 28 40,000 48,000แวน
โอ้โห
ไอ้น้อง
คางเงโร่นี่รู้สึกว่าจะเน้น
53,000
รีทัชตัวเอง
เดี๋ยวนะ
เออว่ะที่หลังรู้แต่กาดข้างแรงกว่า
เดี๋ยวนี้53,000เออ
30,000 50,000 62,000
ปล่อย
พันเก่งเด็กเนี้ยหามาใช้กันไอ้น้อง
<laughs> อย่าเห็นแพ้นะไอ้สัส
เอมาสเตอร์
พี่หลามไลท์เป็นดราโคนิกเบดมาสเตอร์
เฮ้ยตึงไหมตัวเนี้ย
ตึงอยู่ตึงอยู่แต่ไม่น่าตึงกับเด็กมึงอะเด็กมึงแม่งเก็บเลียหนีแล้ว
จะเอาได้ไง
ไอ้เหี้ยเลียฟรีไง
พี่หลาม OVL หายไปไหนอ่ะ OVL หายไปไหน
อ่ะ ถามมาดิ
เก่งเก่ง
OVL ไม่ตึงนะเล่นอันนี้ดีกว่า
เช็คโมนะเช็คโมเด็กเนี้ย ผมแกนบูเช็คโมนะไม่มีใครเล่นแกนบูเก่งสุดเท่าผมนะ
มีของ
มั่นใจ
อืม ใช่มั่นใจเด็กไม่ก๊อปเข้ามาไอ้เหี้ย
ก็
ก็ขอมา
ระเบิดเรือแล้วก็ได้
ระเบิดเลียหมดเลยหมาน้อย
นะ
ระเบิดเลีย
เออขอบคุณจะได้ชุบอันนี้มาแล้วจั่วใหม่ไง
อุ้ย <laughs> บัฟคนนี้เลย
13 2ได้
13มีไดร
เอ้ยเลียตีหรือตัวอะไรตีวะ
เดียตีเอโทเค็นมิชชั่นโทเค็นมีได
กี่กี่
คีเดียวแต่มีไดนะ
32ใช่ไหม
13
13
13เองเหรอ
แต่มีไดไง
ได้วันตีเท่าไหร่
38 บวก 8 46
46 2คี
แวนตีสองคีใช่ไหม
ใช่แวนมิคิ
แล้วเรียตีกี่คี พี่ตีมา
ขี้เดียวทั้งคู่
เออและเรียอีกตัวคืออะไรตาบอดมองไม่เห็น
คู่โดฮาเกียรัน
แล้วตีเท่าไหร่
เหรอ
ไอ้นี่13 บวก 9 22
22
ชุบชุบชุบ จัดไปดิพี่อยากโดนพี่อยากได้พี่อยากโดน คีไม่บ้านะ
โอ้บอร์ดเช็คได้เป็นโดฮากับเบอร์เซิร์ก
ไม่มี
โอ้ไม่เก่งไม่เก่งพี่เช็คได้คีดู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 เกรดสาม
บัสเคิร์ก
อ่ะ46
46,000 2 คี
มีดีกว่านี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยคำพูดคำจา
พีจีที่เกรดสอง พอมโดนต่อยอะรู้สึกเพราะงี้ไงพี่เปาถึงไม่คุยกับกูไง
ลงมาห้า
อ๋อพี่หลาบเช็คได้ฮิว
เฮ้ยเก่ง
ไม่มีอะไร32
32ฮิตมีเทค
คืออะไรอ่ะ
ความจั่วปะ
ก็ถ้าบูทให้โดฮาก็บาสหนึ่งจั่วแล้วก็โซชาร์จ
แม่งเลย4-2
เฮ้ยเฮ้ยกาดวะยอมเสียมือ
จบเลยนะ
ตายแล้ว
มือเท่าไหร่
มือมี เออ6 7รวมโปรเทค เข้าเทิร์นจวบเป็นแปด
อ่ะ
กิวแวน
โมเด็กสี่ใบ
โมสี่ ตาจะไหล
มือไว้
โมพีจี
ดีนะ
โอ้คนนี้ตุ๊ดสองใบ
เก็ บมือไว้ให้ดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีกี่แดมครับมีกี่แดมมีกี่แดม
สามเดียว เก็บมือไว้ให้ดีๆนะเธอหน้าเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอหน้ารู้เลยอะไร
เธอหน้าเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ
ห้า 10 5 20 23แวนบวก20,000บวกคิ
อ่า
3-2 2คิแวน
3-3
3-2
อันนี้สองลูก
สองลูกเข้า
สองได้ครับ
ฮะเข้าเลยเข้าเลยเหรอ
สองไดสองได
สองได้
อ๋อ คิแวนหมด คิแวนหมด
คิดเคสี่ขี้ ไอ้
เป็นยังไงน้อง
ไอ้น้อง
เฮียเอาฮิว
อยู่ได้
ดูมือดูมือ
จะสี่
ดูมือดูมือกัด
มีกี่แดม
กัดดีๆนะกัดดี
มีกี่แดม เดี๋ยวถามก่อนมีกี่แดม
มีสาม
นะ
ฮิว
อยู่ได้ แต่สี่ขี้ไง อีกขี้หนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
โอ้โอู้แหมเย็ด
ลองดูนะแบตเหลือ13
โอ้โหโอเวอร์ฟอร์โอเวอร์ฟอร์เดี๋ยวนะ มือมันดิ
ดู มือไม่มีจะกาดแล้วครับเธอหน้าดู
ขิงขิงไอ้ท็อกซิกนี่หว่า
พี่หลามไปตบไอ้คุณแจ็คได้ไหมผมแบตจะหมดแล้ว
ไม่เล่นวีแล้วครับเอาบอกลาคนดูก่อนครับ
ตบคุณแจ็ค เช็คโมไม่เท่ากูพวกมึงอ่ะ
จริงๆแกน
เนี่ยได้วิธีแก้
บูแค่ดวงดีครับไม่ได้เก่ง
ดวงดีไงไอ้ที่ กูพูดไม่ออกเลยไอ้ที่กูเช็คโมเกินไปจนตัวเองพูดไม่ออก
สัตว์เอ้ย
ดูพวกมึงอ่ะยอมเสี่ยงบ้างหน่อยเฮียไม่ใช่แบบ คิดหนักอะโยนข้างหมดพวกมึงเสี่ยงบ้างชีวิตต้องการความท้าทาย
เอาเสือก เอาเสือก
<laughs>
อยากไงเหี้ย
โอ้โอ้โอ้คลิปนี้ประสบความสำเร็จนะไม่ถึง20 นาทีจบแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเกิน
เออได้ตัดคลิปง่าย
ไปแล้วครับ
ได้ตัดคลิปง่ายๆ
ไปแล้วครับ